สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เฉลยการบ้านนะคะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบหก กับ หกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะลองเฉลยแบบแยกคลิปดูนะคะ ตอนนี้ก็รอผลโหวตอยู่นะคะ ก็ถ้าผลโหวตจะปิดในวันเสาร์นะคะ ถ้ายังไงผลโหวตออกมาเป็นยังไงนะคะ ครูก็จะปรับเปลี่ยนนะคะในอาทิตย์หน้าเนาะ มาเริ่มเฉลยกันเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้า หารด้วยสามนะคะ ตัวหารอยู่ด้านนอกนะคะ ตัวตั้งอยู่ด้านใน อ่ะ มาที่หลักแรกเลยนะคะ ก็คือเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งหารด้วยสามได้หรือไม่ หนึ่งน้อยกว่าสามนะคะ ดังนั้นหารไม่ได้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหารไม่ได้ให้เราขยับไปเลยนะคะ มองเป็นสองหลักแบบนี้ก็คือสิบนะคะ ให้เรามองเป็นสิบ เราก็จะหารได้แล้วนะคะ สามคูณอะไรได้สิบนะคะ เราก็จะพบว่า สามคูณสามได้เก้า สามคูณสี่ได้สิบสองนะคะ อ่ะ สิบสองเกินเราจะใช้เป็นสามคูณสามนะคะ สามคูณสามได้เก้า ใส่สามลงด้านล่างนะคะ แล้วก็มันจะเป็นสิบตรงนี้ใช่ไหมคะ สามคูณสามได้เก้า สิบลบด้วยเก้าก็จะเหลือหนึ่ง ให้เราใส่หนึ่งนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ หนึ่ง ไว้หน้าเลขห้าแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบห้านะคะ สามคูณอะไรได้สิบห้า ก็จะพบว่าเป็นสามคูณห้านะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการหารลงตัวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วในข้อที่หนึ่งนะคะ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยผลหารก็จะได้เท่ากับ สามสิบห้า ในส่วนของการตรวจสอบคำตอบนะคะ ให้เรานำ สามสิบห้า นะคะ ไปคูณกับ สาม นะคะ ถ้าได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า นะคะ ก็จะแปลว่าถูกต้องนะคะ นักเรียนก็ลองไปคิดดูได้นะคะ อ่ะ ครูก็คิดดูแล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ตรงกันเลยนะคะ ดังนั้นผลหารในข้อนี้ก็จะถูกต้องนะคะ อันต่อไปในข้อที่สองเลยนะคะ สามร้อยยี่สิบ หารด้วยแปดนะคะ อ่ะ มาดูในหลักแรกนะคะ เลขสาม สามหารด้วยแปดไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มองไปสองหลักแบบนี้เลยนะคะ เป็นสามสิบสอง ให้มองเป็นสามสิบสอง ทีนี้ก็จะหารได้แล้วนะคะ แปดคูณอะไรได้สามสิบสอง แปดคูณสี่ได้สามสิบสอง ใช่ไหมคะ อ่ะ แปดคูณสี่ได้สามสิบสอง แล้วก็ใส่สี่ลงไปนะคะ ให้ตรงกับเลขสองแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ในหลักถัดไป ถ้าเป็นศูนย์แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนใส่เป็นศูนย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าแปดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คำตอบก็คือ สี่สิบ นะคะ อ่ะ ในส่วนของการตรวจสอบคำตอบนะคะ เราก็จะนำ สี่สิบ นะคะ ไปคูณกับ แปด นะคะ ถ้าคำตอบได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ ก็จะถูกต้องนะคะ ในข้อนี้ แปด คูณ สี่ ได้ สามสิบสอง นะคะ เติมศูนย์ลงไป ก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบ นะคะ ก็ตรงกับตัวตั้งพอดีก็จะถูกต้องนะคะ อ่ะ ต่อไปในข้อที่สามเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หารด้วย เจ็ด นะคะ อ่ะ มาดูที่หลักแรกนะคะ เลขหนึ่ง หารไม่ได้ใช่ไหมคะ ขยับไปเลย มองเป็นสองหลักแบบนี้นะคะ ก็คือ สิบสอง เจ็ด อะไรได้ สิบสอง เจ็ดคูณหนึ่งได้ เจ็ด เจ็ดคูณสองได้ สิบสี่ นะคะ เกินเราก็จะใช้เป็น เจ็ดคูณหนึ่ง นะคะ เจ็ดคูณหนึ่งได้ เจ็ด เราก็จะนำ สิบสอง นะคะ ลบด้วย เจ็ด ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ ห้า นะคะ ให้เรานำ ห้า นะคะ มาเขียนไว้ด้านหน้าเลขสาม อ่ะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบสาม นะคะ ต่อไปเราก็มาดูว่า เจ็ดคูณอะไรได้ ห้าสิบสาม เจ็ดคูณเจ็ดได้ สี่สิบเก้า เจ็ดคูณแปดได้ ห้าสิบหก นะคะ ห้าสิบหก ก็จะเกิน งั้นเราจะใช้เป็น เจ็ดคูณเจ็ด นะคะ เจ็ดคูณเจ็ดได้ สี่สิบเก้า ห้าสิบสาม ลบด้วย สี่สิบเก้า จะเหลือเท่ากับ สี่ นะคะ เมื่อเราหารครบหลักแล้วนะคะ ตรงนี้เศษแล้วก็เอามาเขียนแยกนะคะ เป็นเศษสี่ อ่ะ ทีนี้คำตอบของเราก็จะได้เป็น สิบเจ็ด เศษสี่ นะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของการตรวจสอบคำตอบ ในข้อนี้นะคะ เป็นการหารไม่ลงตัว เวลาตรวจสอบคำตอบอย่าลืมนำไปบวกกับเศษด้วยนะคะ อ่ะ เราก็จะนำ เจ็ด นะคะ คูณกับ สิบเจ็ด แล้วก็บวกด้วย สี่ นะคะ ถ้าคำตอบนะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ ก็จะถูกต้องนะคะ ครูก็ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเท่ากันนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็จะถูกต้องนะคะ อ่ะ ต่อไปในข้อที่สี่นะคะ สี่ร้อยหกสิบแปด หารด้วย สี่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ในหลักแรกนะคะ เป็นเลขสี่ เลขสี่นะคะ สี่หารด้วยสี่ได้ใช่ไหมคะ สี่คูณอะไรได้สี่ก็คือคูณหนึ่งนะคะ ไม่มีเศษก็ไปหารในหลักถัดไปได้เลยนะคะ สี่คูณอะไรได้หก มีไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะ เราก็ใช้เป็น สี่คูณหนึ่งนะคะ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณสองได้แปด แปดเกินเนาะ อ่ะ เป็นหนึ่ง มันก็จะเป็น หก ลบด้วยสี่นะคะ หก ลบด้วยสี่ ก็จะเหลือเป็น สอง ใส่สอง ไว้ข้างหน้าเลขแปดแบบนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบแปด นะคะ สี่อะไรได้ ยี่สิบแปด สี่คูณหกได้ ยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ดได้ ยี่สิบแปด นะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้ สี่คูณเจ็ด นะคะ เป็นการหารลงตัว คำตอบก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไม่มีเศษนะคะ เวลาตรวจสอบคำตอบเราก็จะนำผลหารนะคะ ไปคูณกับตัวหารได้เลยนะคะ สองตัวนี้นะคะ คูณกัน ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คูณ สี่ นะคะ ถ้าได้เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบแปด ก็จะถูกต้องนะคะ นักเรียนลองไปตรวจสอบเองดูได้นะคะ ต่อไปในข้อที่ห้านะคะ เจ็ดร้อยสาม หารด้วยห้า ในหลักแรกนี้นะคะ เป็นเลขเจ็ด หารได้นะคะ ห้าคูณอะไรได้เจ็ดนะคะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสองได้สิบนะคะ สิบเกิน เราจะใช้เป็น ห้าคูณหนึ่งนะคะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า เจ็ดลบห้าได้เท่ากับสองนะคะ ใส่สอง ตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบนะคะ ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบ ห้าคูณสี่นะคะ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ใส่สี่ด้านล่างนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสาม นะคะ สามหารห้าได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ สามน้อยกว่าห้านะคะ ดังนั้นเราจะใส่เป็นอะไรไว้ ใส่เป็นศูนย์นะคะ ใส่เป็นศูนย์ แล้วทำยังไงต่อ เราก็ นำไปลบกันนะคะ อ่า ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหมคะ ก็จะนำสามลบด้วยศูนย์ไปเลยนะคะ สามลบด้วยศูนย์ก็จะเหลือเป็นสามนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็นเศษสาม แล้วก็จะนำมาตอบนะคะว่าได้หนึ่งร้อยสี่สิบเศษสาม เวลาตรวจคำตอบในข้อนี้นะคะ ให้เรานำผลหารนะคะกับ ตัวตัวหารนะคะไปคูณกันแล้วก็บวกด้วยเศษนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบคูณห้าแล้วก็บวกด้วยสาม ถ้าได้เท่ากับเจ็ดร้อยสามก็จะถูกต้องนะคะ อ่ะต่อไปในข้อที่หกนะคะ เก้าร้อยสิบสี่หารด้วยหก อ่ะหลักแรกก็คือเก้านะคะ เก้าหารด้วยหกได้เนาะ อ่ะหกคูณอะไรได้เก้านะคะ ก็จะเป็นหกคูณหนึ่งนะคะ เพราะว่าหกคูณสองได้สิบสอง มันจะเกิน หกคูณหนึ่งนะคะ ได้หก เก้าลบหกเหลือสามนะคะ ใส่สามไว้ด้านบนนะคะ หน้าเลขหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสามสิบเอ็ดนะคะ หกคูณอะไรได้สามสิบเอ็ด หกคูณห้าได้สามสิบ หกคูณหกได้สามสิบหกนะคะ เราจะใช้เป็นหกคูณห้านะคะ หกคูณห้าได้สามสิบ สามสิบเอ็ดลบสามสิบเหลือหนึ่ง ใส่หนึ่งที่หน้าเลขสี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบสี่ หกคูณอะไรได้สิบสี่ หกคูณสองได้สิบสอง หกคูณสามได้สิบแปดนะคะ เราจะใช้เป็นหกคูณสอง หกคูณสองได้สิบสอง สิบสี่ลบด้วยสิบสองก็จะเหลือสองนะคะ อ่า สองตรงนี้ก็จะกลายเป็นเศษเลยนะ เศษสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เศษสอง เวลาตรวจคำตอบนะคะ ให้เรานำ ผลหารกับตัวหารนะคะ ไปคูณกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าข้อนี้มีเศษแล้วก็ไปบวกสอง ถ้าคำตอบได้เท่ากับเก้าร้อยสิบสี่นะคะ ก็จะถูกต้อง อ่ะต่อไปนะคะในข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หารด้วยสี่ อ่ะ หนึ่งหารไม่ได้ใช่ไหมคะ ในหลักแรกเราก็จะ ขยับไปเลยเป็นสองหลักก็คือสิบสี่ สี่คูณอะไรได้สิบสี่นะคะ สี่คูณสามได้สิบสอง สี่คูณสี่ได้สิบหก สิบหกเกินนะคะ เราจะใช้เป็นสี่คูณสาม สี่คูณสามได้สิบสอง สิบสี่ลบด้วยสิบสองเหลือสองนะคะ ใส่สองที่หน้าเลขเจ็ด ต่อไปก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ด สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดเกินเราจะใช้เป็นสี่คูณหก สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ มันก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดลบด้วยยี่สิบสี่ เหลือ สาม ต่อไปนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสามสิบสอง สี่คูณอะไรได้สามสิบสอง สี่คูณแปดได้สามสิบสองนะคะ ก็จะเป็นแปดนะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นการหารลงตัว ไม่มีเศษนะคะ ก็ตอบได้เลย สามร้อยหกสิบแปด เวลาตรวจสอบคำตอบก็จะนำ ผลหารนะคะ ไปคูณกับตัวหาร ถ้าคำตอบได้เท่ากับตัวตั้งก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ก็จะถูกต้องนะคะ อ่ะ ก็จะเท่ากันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในข้อที่แปดแล้วนะคะ ข้อที่แปดนะคะ สองพันเจ็ดสิบสาม หารด้วยแปด มาในหลักแรกนะคะ หารไม่ได้เนาะ ก็จะขยับไปเป็นยี่สิบเลย แปดคูณอะไรได้ยี่สิบ แปดคูณสองได้สิบหก แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เกินนะคะ เราจะใช้เป็นแปดคูณสอง แปดคูณสองได้สิบหก มันก็จะเป็นยี่สิบลบด้วยสิบหกนะคะ เหลือเป็นสี่ ใส่สี่ที่หน้าเลขเจ็ด อ่ะ ต่อไปเป็นสี่สิบเจ็ดนะคะ แปดคูณอะไรได้สี่สิบเจ็ด แปดคูณห้าได้สี่สิบ แปดคูณหกได้สี่สิบแปด สี่สิบแปดเกิน เราจะใช้เป็นแปดคูณห้านะคะ อ่ะ ใส่ห้าลงไปนะคะ แล้วก็นำไปลบกัน สี่สิบเจ็ด ลบด้วยสี่สิบนะคะ ก็จะเหลือเป็น เจ็ด อ่า ในสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดสิบสาม แปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบสาม แปดคูณเก้าได้เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็นแปดคูณสิบจะเป็นแปดสิบ ก็จะเกินนะคะ เราจะใช้เป็นแปดคูณเก้า แปดคูณเก้าได้เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ลบด้วยเจ็ดสิบสอง ก็จะเหลือเป็นเศษหนึ่ง จะเป็นสองร้อย ห้าสิบเก้า เศษหนึ่ง เมื่อเวลาตรวจสอบคำตอบก็จะนำ สองร้อยห้าสิบเก้า คูณด้วยแปด แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะคะ ถ้าได้คำตอบเป็น สองพัน เจ็ดสิบสาม ก็จะถูกต้องนะคะ ลองไปตรวจดูได้นะคะ อ่ะ ไปที่ข้อที่เก้าเลยนะ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก หารด้วยเจ็ดนะคะ อันในหลักแรกหารไม่ได้นะคะ ขยับไปเป็นหกสิบเอ็ด เจ็ดอะไรได้หกสิบเอ็ดนะคะ เจ็ดอะไรได้หกสิบเอ็ด เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้า เจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหก เจ็ดคูณเก้าได้หกสิบสาม เกินนะคะ อ่ะ เราจะใช้เป็นเจ็ดคูณแปด เจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหกนะคะ หกสิบเอ็ดลบด้วยห้าสิบหก ก็จะได้เป็นห้าใช่ไหมคะ ใส่ห้าที่หน้าเลขแปด ต่อไปนะคะ เจ็ดอะไรได้ห้าสิบแปด เจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหกใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเจ็ดคูณเก้าได้หกสิบสาม มันก็จะเกินนะคะ เหมือนเดิมเราก็ใช้เป็นเจ็ดคูณแปดนะคะ เจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหก ห้าสิบแปดลบด้วยห้าสิบหก เหลือสองนะคะ ใส่สองที่หน้าเลขหกแบบนี้ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นยี่สิบหก เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบหก เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเกิน เราจะใช้เป็นเจ็ดคูณสามนะคะ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกลบด้วยยี่สิบเอ็ด จะเหลือเป็นเศษห้านะคะ คำตอบของเราก็จะเป็น แปดร้อยแปดสิบสาม เศษห้า เวลาตรวจคำตอบข้อที่มีเศษนะคะ ก็ให้นำผลหารนะคะ ไปคูณกับตัวหาร แล้วก็บวกด้วยเศษนะคะ ถ้าได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ ก็จะถูกต้อง ในข้อที่สิบนะคะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หารด้วยสามนะคะ เริ่มที่หลักแรกเลยนะคะ เจ็ด สามคูณอะไรได้เจ็ดนะคะ สามคูณสองได้หก สามคูณสามได้เก้านะคะ เก้าเกิน เราจะใช้เป็นสามคูณสองนะคะ ได้หก เจ็ดลบหกก็จะเหลือเป็นหนึ่งนะคะ ใส่หนึ่งที่ด้านบน อ่ะ ตรงนี้เป็นสิบเอ็ดนะคะ สามคูณอะไรได้สิบเอ็ด สามคูณสามได้เก้า สามคูณสี่ได้สิบสองนะคะ สิบสองเกิน ฉะนั้นจะใช้เป็นสามคูณสามได้เก้านะคะ สิบเอ็ดลบเก้าก็จะเหลือเป็นสอง ใส่สองที่หน้าเลขแปด ต่อไปก็จะเป็นยี่สิบแปดนะคะ สามคูณอะไรได้ยี่สิบแปด สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ถ้าเป็นสามคูณสิบก็จะเป็นสามสิบนะคะ สามสิบเกิน เราจะใช้เป็นสามคูณเก้านะคะ สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ก็จะนำไปลบกับยี่สิบแปดนะคะ ก็จะกลายเป็นหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบเก้านะคะ สามคูณอะไรได้สิบเก้า สามคูณห้าได้สิบห้า สามคูณหกได้สิบแปด สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเกินนะคะ เราจะใช้เป็นสามคูณหกนะคะ สามคูณหกได้สิบแปด ใส่หกนะคะ แล้วก็นำสิบเก้าลบด้วยสิบแปด ก็จะเหลือเป็นเศษหนึ่ง ในข้อนี้นะคะคำตอบก็จะเป็น สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เศษหนึ่ง ข้อที่มีเศษนะคะ ตัวคำตอบอย่าลืมนะคะว่าต้องนำไปบวกกับตัวเศษด้วยนะ ผลลัพธ์นะคะ ถ้าได้ ถ้าได้เท่ากับตัวตั้งก็คือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ก็จะถูกต้องนะคะ อ่ะ นักเรียนอย่าลืมตรวจสอบนะคะ อ่ะ ต่อไปในข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ แปดพันสองร้อยสามสิบห้า หารด้วย เก้า ในหลักแรกนะคะ แปด น้อยกว่า เก้า หารไม่ได้นะคะ ขยับไปเลยนะคะ เป็น แปดสิบสอง เก้า คูณอะไรได้ แปดสิบสอง นะคะ เก้า คูณ เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด ถ้า เก้า คูณ สิบ เนี่ยจะเป็น เก้าสิบ ก็จะเกินนะคะ เราใช้เป็น เก้า คูณ เก้า เก้า คูณ เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง ลบด้วย แปดสิบเอ็ด ก็จะเหลือเป็น หนึ่ง นะคะ ใส่ หนึ่ง ที่หน้าเลขสาม อ่ะ ต่อไปนะคะ เก้า คูณอะไรได้ สิบสาม เก้า คูณ หนึ่ง ได้ เก้า เก้า คูณ สอง ได้ สิบแปด สิบแปด เกินนะคะ เราจะใช้เป็น เก้า คูณ หนึ่ง สิบสาม ลบด้วย เก้า นะคะ สิบสาม ลบด้วย เก้า ก็จะเหลือเป็น สี่ นะคะ ใส่ สี่ ที่หน้าเลขห้า อ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เก้า คูณอะไรได้ สี่สิบห้า อันนี้ก็จะลงตัวเนาะ เก้า คูณ ห้า นะคะ ได้ สี่สิบห้า ใส่ ห้า ลงไป คำตอบก็คือ เก้าร้อยสิบห้า เวลาตรวจคำตอบก็นำไปคูณกันได้เลยนะคะ ระหว่างผลหารกับตัวหารนะคะ ถ้าคำตอบเท่ากับตัวตั้งก็จะถูกต้อง ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ในข้อที่ สิบสอง เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หารด้วย เจ็ด ตัวแรกนะคะ เป็นเลข เก้า หารได้นะคะ เจ็ด คูณอะไรได้ เก้า นะคะ ไม่มีก็จะเป็น เจ็ด คูณ หนึ่ง นะคะ เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด เก้า ลบด้วย เจ็ด เหลือ สอง นะคะ ใส่ สอง ที่หน้าเลข สี่ เจ็ด คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ เจ็ด คูณ สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด คูณ สี่ ได้ ยี่สิบแปด นะคะ เกินใช้เป็น เจ็ด คูณ สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ลบด้วย ยี่สิบเอ็ด ก็จะเหลือเป็น สาม นะคะ ใส่ สาม ที่หน้าเลข สี่ ตรงนี้ก็จะเป็น สามสิบสี่ เจ็ด คูณอะไรได้ สามสิบสี่ เจ็ด คูณ สี่ ได้ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น เจ็ด คูณ ห้า จะเป็น สามสิบห้า อ่ะ ก็จะเกินนะคะ ใช้เป็น เจ็ด คูณ สี่ นะคะ ได้ ยี่สิบแปด สามสิบสี่ เนี่ยค่ะ ลบด้วย ยี่สิบแปด นะคะ ก็จะเหลือเป็น หก ใส่ หก ตรงนี้นะคะ หน้าเลขสาม อ่า ในหลักสุดท้ายก็จะเป็น หกสิบสาม นะคะ เจ็ด คูณอะไรได้ หกสิบสาม ก็จะเป็น เจ็ด คูณ เก้า นะคะ เจ็ด คูณ เก้า ได้ หกสิบสาม พอดีเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะไม่มีเศษ ตรวจสอบคำตอบนะคะ ก็นำ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ไปคูณกับ เจ็ด นะคะ คำตอบที่ได้เนี่ยก็จะเท่ากับ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะคะ ซึ่งตรงกับตัวตั้งนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะถูกต้องนะ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเฉลยการบ้านในวันนี้นะคะทำถูกกันกี่ข้อบ้างคะนักเรียน ถ้าทำผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ สามารถตรวจถูกได้เลยนะคะสำหรับคนที่ถูกนะคะ ก็ถ้าไม่เข้าใจถามคุณครูได้ตลอดนะคะ ทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ในไลน์กลุ่มก็ถามได้นะคะ